กลับบ้านที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ เรียกได้ว่าดารานักแสดงนายแบบ และนักร้องมากความสามารถที่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพูดถึง ต้องรู้จักกันค่ะสำหรับคุณเอกรังสิโรจน์และการทำบุญสำหรับพระเอกช่องเจ็ดที่เป็นพระเอกร่างใหญ่หน้าไทย เอกรังสิโรจน์พาไปเที่ยวบ้าน พร้อมกับเผยเรื่องราวความผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่และตั้งใจจะซื้อบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยอมเดินทางไกลเพื่อกลับมาหาพ่อแม่ในทุกๆวันเลยละค่ะ เป็นอีกหนึ่งพระเอกนะคะที่ยอดกตัญญูจริงๆละค่ะ กับล่าสุดนี้หนุ่มเอกขอพาลิงแวะไปซื้อของที่ตลาดกันก่อน เพื่อเอาไปทำบุญที่วัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นวัดที่เอกอาศัยเป็นเด็กวัด เพื่อมาร่ำเรียนอยู่เป็นเวลานาน และเมื่อมาถึงวัดก็เจอพ่อกับแม่ของเอกที่มาทำบุญด้วย แล้วก็มีโอกาสมานั่งคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งคุณพ่อคุณแม่และนักแสดงที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน โดยพระเอกหนุ่มบอกว่าเจ้าตัวนั้นยอมที่จะไปกลับอยุธยากรุงเทพในทุกๆวัน เพื่อจะได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ไม่ปล่อยให้ท่านอยู่ตามลำพัง เขาเล่าว่าในสมัยเด็กๆนั้นจะต้องเป็นเด็กวัดที่วัดเสนาสนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีเลย เพราะว่าตอนเด็กๆบ้านอยู่ไกลที่อำเภอบางบาน เดินทางไปกลับก็ลำบาก พ่อแม่เลยพามาฝากไว้ที่นี่ ก็จะต้องทำทุกอย่างช่วย และก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นเด็กวัดทั่วๆไปเลย เช้าจะต้องไปเดินตามพระบิณฑบาต ขนาดตอนเป็นวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปี เริ่มเล่นดนตรีในผับแล้วก็ยังอยู่วัดกลับมาดึกตีสองตีสามยังไง หรือว่าจะหกโมงเช้าเนี่ยก็จะต้องเดินไปตามบิณฑบาตพระ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ยอดกตัญญูจริงๆละค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ